อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เป็นพื้นที่หนึ่งที่มีการปลูกส้มสายน้ำผึ้งเป็นจำนวนมาก ผู้ประกอบการบ้านฉันหน้าฝางมีแนวคิดที่จะเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้ได้มากขึ้น จึงได้นำส้มสายน้ำผึ้งมาแปรรูป เป็นส้มสายน้ำผึ้งออร์แกนิกอบแห้งซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
เดี๋ยวจะมีโกดังอื่นๆตาม ผลไม้และมีหัวอย่างนักๆอ่ะการจะเอาเปลือกตัวนี้ทำให้คนเฒ่าอ่ะบ้านเฮาอ่ะ
นางสาวชนันทิดารอบคอบผู้ประกอบการบ้านฉันหน้าฝาง
ความเป็น
ผู้ผลิตส้มสายน้ำผึ้งอบแห้ง บอกว่าบ้านฉันหน้าฝางได้เข้าร่วมโครงการกับสำนักงานส่งเสริม วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ เอส เอ็ม อี โดยได้รับการสนับสนุนในหลายด้าน ทั้งการพัฒนารูปแบบแพคเกจจิ้ง ปรับปรุงเนื้อส้มให้มีความสวยงาม และการช่วยหาช่องทางการจำหน่าย ส่งผลให้ส้มสายน้ำผึ้งออร์แกนิกอบแห้ง เป็นที่รู้จักและเป็นที่ต้องการของลูกค้าทั้งในและต่างประเทศ
สิ่งที่เราได้รับนะคะก็คือการพัฒนาของแพคเกจจิ้ง การพัฒนาของในรูปลักษณ์ของตัวเนื้อส้มให้มีความที่สวยงามมากขึ้น และอีกอย่างหนึ่งคือตลาดในช่องทางการทำมาการออกบูธ เพราะว่าอำเภอฝางอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ร้อยกว่ากิโล และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ในอำเภอฝางจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในช่วงฤดูหนาว แต่ถ้าเป็นช่วงของฤดูอื่นๆนะคะ เราต้องทำตลาดเชิงรุก ถือได้ว่า เอส เอ็ม อี ค่ะ ได้เข้ามาช่วยในเรื่องของทั้งการตลาดทั้งของการพัฒนาแพคเกจจิ้งของเราได้ดีขึ้นค่ะ
จากการที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ เอส เอ็ม อี ทำให้มีโอกาสขยายกิจการ เกิดการจ้างแรงงานในพื้นที่ด้วย
ลำพังเราทำกันแค่ในครอบครัวเราจะทำไม่ทันนะคะ คือตอนนี้ค่ะเรามีการจ้างแรงงานคือชาวบ้านที่อยู่ในละแวกใกล้ๆกันเข้ามาช่วยตรงนี้ค่ะ ถือว่านอกจากเราได้ช่วยให้กับทางเกษตรกรชาวสวนที่ปลูกส้มสับปะรดแก้วมังกรแตงโมแล้วนะคะ เรายังได้ให้ชาวบ้านในละแวกที่ใกล้ๆนะคะ ได้มีรายได้ในการที่มาช่วยกันทำตรงนี้ด้วยค่ะ
ส้มสายน้ำผึ้งอบแห้งบ้านฉันน้าฝางได้รับรางวัลการันตีความอร่อยมากมาย ทำให้สามารถเพิ่มโอกาสทางการแข่งขันได้เป็นอย่างดี ถนอมศรีแก้วเลิศรายงาน